ไปกันไปไหนกันครับ วันนี้เราอยู่กันที่ จังหวัด ยัง
อุดร
เขาอยู่อุดรบ่ สกล อุดร เขาอยู่อุดรบ่
แม่น ใช่หวาน
เขาออกจากสกลแล้วบ่
แม่นเขาอยู่ใช่หวาน ยุคกูยุคกู สองคนเลย
เป็นร้านอาหารตามสั่งริมทางร้านหนึ่งครับ แต่แม่ค้าหน้าคุ้นมากเลย
จังหวัด
หนูบริการเต้นไหมครับ
แม่ค้า
ฉันมาทำอะไร
ไข่ดาวไหม
ยัง
ไอ้ขั้วขึ้นหนาคุณ
ทำให้พวกเรานี้บริการตัวเองได้
เชฟกี่คือดังปกปกปกดีเหรอวะ
ผ่านผ่านผ่าน
เชฟกี่เด้อแซ่บบ่แซ่บบ่สั่งเด้อ
เปิดแล้วค่ะ ถ้าจะรีบจะหมุนลง
ให้ยังทอดไข่ดาวบ่
อันนี้ก็ต้องใส่เลยจ้ะ
หมุนตรงทางนี้
แม่จะหมุนขึ้นหมุนลงแค่นี้เอง อันนี้ใบกะเพรานะคะ
ไหวบนเท่าข่อย
แต่ก็แบบไปที่หน้าจะ
ว่าไงให้
แดงพริก อันนี้พริกปั่นนะคะเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
ที่หลักเทศลายเด้อ
ใส่กระเทียมหลายใส่กระเทียมหลายผมเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
ฝีมือครับฝีมือคุณนี่เด้อเป็นฝีมือแม่ค้าเลย แม่ค้าคุณกำลังอยู่บ้านซิมอยู่ มาไม่ได้อยากซิม
อ้าวเจ้ามา
ครับ